วันนี้มาที่ ร้านกาแฟชื่นใจ กาแฟแอนชา ร้านเล็กๆ น่ารักน่ารัก สไตล์มินิมอล ร้านก็จะเปิด 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะคะ มีกาแฟ ชาน้ำปั่น เริ่มต้นที่แก้วละ 30 บาทเอง ถูกมากขอบอก มาดูบรรยากาศภายในร้านกัน
แล้วก็ชาเขียวไข่มุก ปั่น ไม่มีก็ น้ำปั่นธรรมดา ผมอยากไปเล่นโทรศัพท์เยอะ